มา เอาได้เวลายามเบ็ดเลยครับยามค่ำคืนเนาะเห็นบ่ เบิ่งหลังแรกเข้า โอ้ยน้ำ นี่จากเลย เอาโอ้ยเต็มแล้วเต็มแล้ว โอ้ยก็สิมีนี่เดะใส่ อืม แล้วมันต้องมีตัว โอเคโอเค หลังนี่ มีหลุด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  โอ้ย ได้ละได้ละโอ้ย โอ้ยโอ้ย ปลาคอ ฮะ ปลาคอปลาคอ โอเคโอเค มาหลังนี่ โอ้ย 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 โอ้มีใส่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  มีใส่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  โอ้ โอ้แต่คูมันว่ะ โอ้ ได้คู่ได้คู่ โอเคเอาลุ้นกันตอนนี้มาสอบครับ คาดการณ์ว่าจะมีปลาติด เบิ้งมองมันอยู่ปลามันง่ายเลยนี่ ก็จะได้มา หลังนี่หมู่บ้านนี่ นี่เต็ม ตัวใหญ่อยู่หลังนี่หมู่บ้านนี่ มองนี่หมานะสองตัวเลย อือ หมันอยู่หมันอยู่โอ้ สองแต้มเลยหลังนี่ตัวใหญ่ เอาไปหลุดกันต่อหลังนี่ มีแต้มมีแต้ม มุดอยู่ในป่าจากคุณ โอ้ แต่ละหลังนี่ พูดถึง หางแดงตลอด เออ ดวงเต็มปากเลยครับนี่ ดวงดวง เอา โอ้ ตัวน้อย
เต็มเลยเนาะ
ฮะ โอ้
หางแดง
เอาไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว อู้ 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 โอ้ยปากถูกคุณเนาะ อืม มองเห็นหมานอยู่
สวยงามอยู่
งามอยู่งามอยู่ เทคนิคการใส่เบ็ดปลากดคือว่าริมฝั่งปลาหญ้าหกเจาะลงไปเลย ได้ตัวเสมอพอนะ ดี เอาผลงานเช้านี่ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้อันนี้ก็สินับอยู่บน <laughs> ขึ้นได้มาสามแต้มเนาะ กับปลาคอ น้ำมันลงหนีปลาเบ็ดเนาะน้ำมันลงนี่โอ้ สิได้แบกกลับปุ่นละปุ่นแล้วละเอา มีแต่หางแดงกดเหลืองบ่มีเลยโอเคโอเค